สาธุ สาธุ สวัสดีนะคะ ลูกศิษย์ลูกหาแล้วก็ FC ทุกท่านนะคะ เนื่องในวันที่ 28 ธันวาคมนะคะของทุกๆปีนะคะ แม่ครูก็จะจัดงานพิธีไหว้ครูนะคะของ พุทธคุณนะคะ แม่ครูขอเชิญศิษยานุศิษย์ทุกท่านนะคะ แล้วก็ FC ทุกท่านนะคะ ท่านใดที่ว่างก็สามารถมาร่วมงานได้นะคะ ในงานจะมีวัตถุมงคลแจกให้กับลูกศิษย์และ FC ทุกคนนะคะ